จากความเดิมในตอนที่แล้วนิกนะครับได้รู้เหตุการณ์ที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุมันเนี่ยเป็นการฆาตกรรมแล้วก็มีผู้ต้องสงสัยถึง4คนด้วยกัน3คนแรกเนี่ยคือคนในคดีปล้นร้านเพชรที่ต้องการปล้นเหรียญซากินโทสแต่นิกเนี่ยก็ได้เหรียญนั้นไว้แล้วก็เก็บไว้ในรถบ้านของน้ามาลีส่วนผู้ต้องสงสัยคนสุดท้ายก็คืออากิระคิมุระที่ลึกลับแล้วก็ดูไม่ธรรมดามากเลยทีเดียวครับและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้าผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนแล้วก็ใต้ description ให้นะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ใน EP ที่ 21 และก็ 22 ได้เลยครับ ใน EP นี้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มต้นณกลางดึกอันเงียบสงบในป่าแห่งหนึ่งได้มีชาย2คนนะครับออกตามล่าหาบิ๊กฟุตที่พวกเขาเนี่ยเชื่อว่ามันอยู่ในป่าแห่งนี้พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ และแล้วหนึ่งในชาย2คนเนี่ยก็ได้ส่งเสียงเรียกหาบิ๊กฟุตให้มันเนี่ยออกมาหาเขาแต่สิ่งที่ออกมาหาเขานั้นมันเนี่ยแปลกประหลาดว่องไวและทำลายพวกเขาทั้งคู่ถึงขนาดที่มองตามมันไม่ทันแล้วก็ต้องจบชีวิตของตัวเองลงอย่างน่าเสียดาย อีกทางด้านหนึ่งของป่ามีชายวัยชราผู้เลี้ยงดูม้ากำลังจัดข้าวของอยู่ในโรงม้าแล้วจู่ๆเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงม้าร้องกันดังสนั่นพลางวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาเนี่ยครับตัดสินใจเหนี่ยวไกปืนไล่ให้มันออกไปห่างๆจากม้าของเขาก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปดูม้าของตัวเองแล้วก็พบว่ามันเนี่ยมีบาดแผลฉกรรจ์ฝังลึกลงไปในลำคอทำให้เขาเนี่ยครับรีบโทรศัพท์เรียกให้จูเลียตที่เป็นสัตวแพทย์มาทำการรักษาม้าของเขา และเมื่อจูเลียตได้มาถึงเธอเนี่ยก็ต้องแปลกใจที่บาดแผลบนคอของม้านะครับมีขนาดใหญ่มากจนเธอเนี่ยนึกไม่ออกว่าสิ่งที่ทำกับม้าได้แบบนี้เนี่ยเป็นตัวอะไรแล้วก็มีขนาดใหญ่แค่ไหนกันแน่ ไม่นานนักชายวัยชราเนี่ยก็พาจูเลียตเดินไปดูคอกม้าที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยชนมันจนหักเป็นเสี่ยงๆครับแล้วเธอเนี่ยก็สังเกตเห็นเส้นขนจำนวนหนึ่งที่ติดอยู่กับไม้กั้นคอกม้าพอดีทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจเก็บขนพวกนั้นกลับไปตรวจสอบอีกทั้งเธอเนี่ยยังเจอกับรอยเท้าเปล่าที่มีเลือดของคนอยู่บนพื้นซึ่งไม่ใช่ของชายวัยชราอย่างแน่นอน หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เดินตามรอยเลือดเข้าไปในป่าแล้วก็พบกับรองเท้าที่มีเนื้อเท้าติดอยู่ด้านในจนไปพบกับศพของคนที่นอนเสียชีวิตอยู่ถึง2ศพครับ ส่วนทางฝั่งของนิกเขานะครับก็ได้นั่งมองกุญแจของน้ามาลีที่ฝากเขาเอาไว้พร้อมกับตรวจสอบสัญลักษณ์ที่ปั๊มออกมาได้จากกุญแจกับแผนที่ไปตามตำแหน่งต่างๆแต่ก็ยังไม่พบตำแหน่งที่ตรงกันอยู่ดีแต่แล้วจู่ๆจูเลียตเนี่ยก็โทรเข้ามาหาเขาเพื่อบอกสิ่งที่เธอได้เจอทำให้เขานะครับต้องรีบเดินทางออกไปหาเธอทันที และเมื่อนิกนะครับไปถึงพร้อมกับแฮงแล้วก็กำลังเสริมพวกเขาเนี่ยก็ได้พบกับศพ2ศพที่มีบาดแผลฉกรรจ์คล้ายสัตว์แต่ใหญ่เหมือนมนุษย์เป็นคนฝากรอยแผลนี้เอาไว้อีกทั้งพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับกล้องของผู้ตายที่ทำตกอยู่บนพื้น ก่อนที่จู่ๆจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเนื้อตัวมอมแมมมีบาดแผลทั่วร่างกายวิ่งออกมาจากป่าด้วยความตื่นตระหนกพร้อมกับร้องไห้แล้วก็พูดออกมาว่า ฉันเห็นมันมันเนี่ยคือบิ๊กฟุตมันอยู่ข้างนอกนั่นมันฆ่าพวกเขาอย่าให้มันเนี่ยฆ่าฉันนะอย่าให้มันเนี่ยฆ่าฉัน และหลังจากนั้นนิกแฮงค์และหัวหน้าของพวกเขาก็ได้เปิดวิดีโอจากในกล้องของผู้ตายขึ้นมาดูจนได้พบกับชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงเข้ามาลากศพของผู้ตายไปเพียงแต่ก็ยังไม่เห็นหน้าของฆาตกรอยู่ดีครับ ส่วนทางฝั่งของมอนโรที่นอนพักอยู่บนบ้านจู่ๆเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นภายในบ้านเขาเนี่ยเลยค่อยๆย่องลงมาดูแล้วก็จับผู้บุกรุกที่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงทุ่มลงกับพื้นจนเขาเนี่ยครับได้เห็นหน้าผู้บุกรุกชัดๆแล้วก็ปรากฏว่านั่นเนี่ยคือเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าแลรี่นั่นเองทำให้มอนโรเนี่ยครับพาแลรี่ไปนอนบนโซฟาแล้วแลรี่เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ได้ผลมันเนี่ยไม่ได้ผลฉันต้องออกไป และพอพูดจบเขาเนี่ยก็สลบเหมือดลงไปโดยที่ไม่คืนร่างเดิม และรุ่งเช้านิกนะครับก็ได้ไปทำงานที่สถานีตำรวจเหมือนเดิมและแฮงค์เนี่ยก็บอกกับเขาถึงเรื่องที่พยานผู้หญิงที่วิ่งออกมาจากป่ายังไม่สามารถให้ปากคำอะไรได้เพราะหมอเนี่ยบอกว่าเธอยังเพ้อเจ้อเรื่องบิ๊กฟุตอยู่อีกทั้งตอนนี้สื่อต่างๆก็เข้ามาลุมล้อมการทำงานของพวกเขาจนหัวหน้าของพวกเขาเนี่ยต้องรับมือสื่อให้อยู่หมัดเพื่อไม่ให้เกิดความโกลาหลขึ้นในสังคม ไม่นานนักมอนโรเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาหานิกเพื่อบอกเขาว่ามีบิ๊กฟุตนอนอยู่บนโซฟาของเขาทำให้นิกนะครับรีบเดินทางไปหามอนโรต่อด้วยเร็วที่สุด และเมื่อนิกนะครับได้ไปถึงบ้านของมอนโรเขานี่ก็รู้ได้ทันทีว่าแลรี่ที่นอนอยู่นี้เนี่ยเป็นเพื่อนของมอนโรแล้วก็เป็นฆาตกรในคดีที่เขาทำอีกด้วยแต่มอนโรเนี่ยก็บอกกับเขาถึงเรื่องที่แลรี่โวกาคืนร่างมนุษย์ไม่ได้และมอนโรเนี่ยก็มั่นใจมากว่าแลรี่เนี่ยฆ่าคนไม่ได้เด็ดขาดเพราะตลอด5ปีที่ผ่านมาแลรี่เนี่ยครับมีปัญหาการควบคุมแรงกระตุ้นเขาเนี่ยก็เลยไปหาคอนสแตนตินบิงเฮอร์คอฟนักบำบัดผู้เชี่ยวชาญด้านอัตลักษณ์แล้วก็การควบคุมแรงกระตุ้นจนเขาเนี่ยพยายามมาตลอด5ปี ระหว่างนั้นเองมอนโรเนี่ยก็ได้กลิ่นของสุนัขที่นอกบ้านของเขาทำให้นิกนะครับบอกกับเขาว่าเราเนี่ยใช้สุนัขดมกลิ่นด้วยและพอสิ้นเสียงมอนโรเนี่ยก็รีบเอาเสื้อสีแดงลายสก๊อตของแลรี่ออกมาใส่เพื่อวิ่งไปล่อให้สุนัขดมกลิ่นเนี่ยไปจากบริเวณหน้าบ้านของเขาเพราะถ้าหากมีใครมาเห็นนิกกับเขาอยู่กับฆาตกรคงไม่มีใครรับฟังความจริงแล้วก็พร้อมจะใส่ร้ายป้ายสีพวกเขาอย่างแน่นอนทำให้นิกนะครับไม่มีทางเลือกแต่ยอมให้มอนโรเนี่ยทำแบบนั้นไป และเมื่อมอนโรเนี่ยเตรียมตัวเสร็จแล้วเขาเนี่ยก็วิ่งออกจากบ้านก่อนจะล่อพวกสุนัขดมกลิ่นไปทางอื่นจนเขาเนี่ยไปจนมุมอยู่ในป่าแล้วก็ต้องส่งเสียงร้องของบูสบาดออกมาเพื่อไล่ให้พวกสุนัขวิ่งหนีไป แต่เขาเนี่ยก็วิ่งไปชนเข้ากับแฮงค์พอดีทำให้แฮงค์นะครับล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรงแล้วก็เห็นมอนโรในร่างของบูสบาดแบบสายตาเลือนลางจนเขาเนี่ยต้องสงสัยในสิ่งที่เห็นก่อนที่มอนโรเนี่ยจะวิ่งกลับเข้าไปในบ้านแล้วก็เล่าเรื่องที่แฮงค์เนี่ยเห็นเขาในร่างของบูสบาดให้ฟัง และทันใดนั้นเองแลลี่เนี่ยก็เข้ามาที่ด้านหลังของนิกพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เอามันออกไปเอามันออกไปได้โปรด แล้วพอสิ้นเสียงแลลี่เนี่ยก็ใช้กรงเล็บแทงเข้าไปที่หลังคอของตัวเองแล้วก็ดึงเอาอุปกรณ์บางอย่างออกมาพร้อมกับพูดว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้อยากทำฉันแค่พยายามแล้ว และหลังจากนั้นแลลี่เนี่ยก็ล้มลงไปแล้วก็เสียชีวิตอยู่บนพื้นพลางกลายร่างกลับเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแต่แล้วจู่ๆแฮงค์เนี่ยก็โทรศัพท์มาบอกนิกถึงเรื่องที่เขาเนี่ยเจอบางอย่างที่น่าสงสัยในสิ่งที่เห็นจนนิกเนี่ยครับต้องบอกให้แฮงค์เนี่ยใจเย็นๆก่อนจะวางสายกันไป ต่อมานิกกับมอนโรเนี่ยก็ได้ช่วยกันย้ายศพของแลรี่เข้าไปในป่าเพื่อให้คนเนี่ยมาเจอศพเขาและนิกนะครับจะเอาอุปกรณ์ที่อยู่ในมือของแลรี่ไปตรวจสอบที่นิติเวชต่อไปซึ่งมอนโรเนี่ยก็ยังไม่อยากเชื่อว่าแลรี่เนี่ยเป็นคนทำเรื่องนี้จริงๆเขานะครับก็เลยพูดบอกลาเพื่อนของเขาขึ้นมาว่า สำหรับคนอย่างพวกเราต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อมีชีวิตในแต่ละวันฉันไม่รู้ว่านายเป็นอะไรแต่ฉันเนี่ยจะหาคำตอบให้ได้หลับให้สบายนะน้องชาย ไม่นานนักนิกนะครับก็ได้ถามมอนโรถึงเรื่องของบิงเคอร์ฮอฟทำให้มอนโรเนี่ยบอกกับนิกว่า เขาได้มีออฟฟิศอยู่ในตัวเมืองเขาเนี่ยเป็นพวกวิลเดอร์มานพวกสันโดษที่ชาญฉลาดชอบธรรมชาติถ้านายคิดจะคุยกับบริงเคอร์ฮอฟเลี่ยงโซฟาได้เป็นดี หลังจากนั้นนิกเนี่ยก็ได้ไปหาบริงเคอร์ฮอฟที่ออกงานเซ็นหนังสือของตัวเองอยู่เพื่อขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวในทีแรกบริงเคอร์ฮอฟเนี่ยก็ไม่ยอมตอบคำถามของเขาดีๆจนเขาเนี่ยต้องขู่ถึงจะยอมพูดออกมาถึงเรื่องที่แลลี่เนี่ยกำลังมีปัญหาการควบคุมแรงกระตุ้นและเขาเนี่ยก็ไม่มีแนวโน้มรุนแรงแล้วก็มีการรักษาทางความคิดสัปดาห์ละ2 ครั้งไม่มีการใช้ยาในการรักษาเพราะการรักษาแบบช้าๆมันเนี่ยได้ผลดีและก็เร็วที่สุด และในจังหวะนั้นเองแฮงค์เนี่ยก็ได้โทรศัพท์มาบอกนิกถึงเรื่องที่มีคนเนี่ยพบศพแลลี่แล้วทำให้นิกเนี่ยครับต้องรีบเดินทางไปหาแฮงค์ทันที ส่วนทางฝั่งของจูเลียตเธอเนี่ยก็เอาเส้นขนที่เก็บมาจากคอกม้าไปตรวจในห้องแลบพลางสงสัยว่ามันเนี่ยคือเส้นขนของอะไรกันแน่เธอเนี่ยครับก็เลยเขียนลงในกระดาษออกมาว่า มนุษย์วานอนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ทำให้เธอเนี่ยครับไม่อาจหาข้อสรุปได้เลย และภาพเนี่ยก็จะตัดไปที่กลางดึกคืนหนึ่งนั่นเองในตอนนี้นะครับชายสองคนเนี่ยกำลังตั้งแคมป์กันอยู่ในป่าแต่จู่ๆพวกเขาเนี่ยก็ถูกชายครึ่งปีศาจเข้าโจมตีหนึ่งในชายทั้งสองเนี่ยถูกมันทำร้ายจนเสียชีวิตเข้าทำให้ชายอีกคนเนี่ยหยิบไม้ที่เป็นฟืนก่อไฟขึ้นมาไว้ในมือและก็แทงเข้าไปในร่างของชายครึ่งปีศาจจนมันเนี่ยล้มลงไปก่อนที่เขาเนี่ยจะรีบวิ่งหนีไปอย่างตื่นกลัว พอถึงตอนรุ่งเช้านิกและแฮงค์พร้อมกับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มาอย่างที่เกิดเหตุแต่พยานที่เป็นชายผู้รอดชีวิตนั้นไม่สามารถให้ปากคำอะไรได้มากเพราะเขาเนี่ยยังหวาดกลัวและก็ไม่ทันมองผู้บุกรุกเลยสักน้อยอีกทั้งสภาพศพของเหยื่อยังเหมือนกับในคดีแรกส่วนศพของชายครึ่งปีศาจนั้นมีอุปกรณ์ฝังอยู่ที่คอเหมือนกับแลลี่ไม่มีผิด ส่วนทางฝั่งของจูเลียตเธอเนี่ยก็ได้ค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมบนอินเทอร์เน็ตและก็ได้เจอกับข้อมูลของ parahuman หรือมนุษย์ครึ่งสัตว์ซึ่งมีการค้นคว้ามากมายเกี่ยวกับสิ่งนี้จนจูเลียตเนี่ยแทบช็อกที่เธอเนี่ยครับได้เห็นมันกับตาตัวเอง ขณะเดียวกันมอนโดเนี่ยก็ได้ไปหาเพื่อนของเขาที่โต๊ะสนุกเพื่อถามเรื่องของแลลี่แล้วเพื่อนของเขาเนี่ยก็ตอบมอนโดกลับมาว่า เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนแลลี่เนี่ยเข้ามาหาฉันแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยหายแล้วเขาเนี่ยไปเจอวิธีที่ไม่อันตรายในการแก้ปัญหาของเราชั่วข้ามคืนฉันรู้แค่ว่าเขาไปหาบิงเคอร์ฮอปไม่ใช่แค่คนเดียวนะอารันเอเวอร์ครอฟกับแดนเมอร์เล่เนี่ยก็ไปเหมือนกันและนั่นเนี่ยก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันเนี่ยได้เจอพวกเขา ส่วนทางฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขาเนี่ยก็ได้ข้อมูลอุปกรณ์ที่ฝังอยู่ในคอของชายครึ่งปีศาจแล้วก็พบว่าในนั้นเนี่ยเป็นสเตียรอยด์สมุนไพรรักษาโรคหลายชนิดแล้วก็เครื่องเทศแต่ไม่มีอะไรผิดกฎหมายครับและมันเนี่ยก็ถูกผลิตโดยพีมัสอินดัสทรี ไม่นานนักมอนโดเนี่ยก็โทรมาหานิกเพื่อบอกถึงเรื่องที่เขาเนี่ยคุยกับเพื่อนมาแล้วก็พบว่าเอเวอร์ครอฟเนี่ยถูกฆ่าตายไปแล้วเมื่อคืนซึ่งเหลือแค่แดนเมอร์เล่เพียงคนเดียว และหลังจากวางสายไปมอนโดเนี่ยก็ได้โทรศัพท์ไปหาแดนต่อแต่คนที่รับสายเนี่ยกลับเป็นน้องชายของแดนที่บอกมอนโดไปว่า แดนเนี่ยตายไปเมื่อ2วันก่อนด้วยการปีนออกนอกหน้าต่างแล้วก็กระแทกพื้นตายทั้งๆที่ไม่มีสิ่งผิดปกติก่อนหน้าที่แดนเนี่ยจะปีนหน้าต่างเลย กลับมาที่ทางฝั่งของนิกกับแฮงค์ทั้งคู่นะครับได้เข้าไปรายงานให้หัวหน้าของพวกเขาฟังถึงเรื่องที่แดนเนี่ยฆ่าตัวตายแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เหมือนกับ2คดีแรกฝังอยู่ที่คอ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่คนสนิทนะครับได้เดินเข้ามาในห้องเพื่อบอกพวกเขาทั้ง3คนว่าได้ชื่อคนสั่งทำอุปกรณ์แล้วเขาเนี่ยชื่อบิงเคอร์ฮอฟเป็นจิตแพทย์อยู่ในตัวเมืองนี่เองเขาสั่งมา4เครื่องหรือก็คือยังเหลือเครื่องสุดท้ายที่ยังอยู่ครับ ส่วนทางฝั่งของมอนโดเขาเนี่ยก็เดินทางไปหาบิงเคอร์ฮอฟที่บ้านของเขาเพื่อถามถึงเรื่องที่เอาอะไรมารักษาเพื่อนๆของเขาและบิงเคอร์ฮอฟเนี่ยก็บอกกับมอนโดว่า ผมพยายามช่วยพวกเขาแล้วผมสร้างเครื่องที่ยุติการตัดสินใจของพวกเขาออกไปพวกเขาเนี่ยไม่ต้องมีการตัดสินใจเพราะมันเนี่ยยากสำหรับพวกเขาการสูญเสียทางเลือกคือสิ่งที่ต้องแลกกับอิสรภาพผมเนี่ยอยากรีบช่วยและไม่มีเวลาทดสอบพวกมัน และพอสิ้นเสียงบิงเคอร์ฮอฟเนี่ยก็ไอออกมาพร้อมกับบอกมอนโดว่า ปัญหาเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นเพราะยาเนี่ยต้องเพิ่มปริมาณแต่ผมเนี่ยได้ปรับสูตรยาแล้วความพยายามของผมจะพิสูจน์ว่าเราเนี่ยหายได้ ซึ่งบิงเคอร์ฮอฟก็ได้หยิบยาสูตรใหม่ของเขาออกมาแต่พอเขาเองเนี่ยก็ฝังอุปกรณ์ไว้ที่หลังคอของเขาเหมือนกันทำให้เขาเนี่ยมือสั่นไม่มีแรงที่จะฉีดยาตัวใหม่เข้าสู่ร่างกายของตนทำให้เขาได้ครับสูญเสียการควบคุมเสียสติแล้วก็กลายร่างออกมาจนเขาทำลายร่างกายมอนโดซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นิกและแฮงค์เนี่ยมาพอดีทำให้บริงเคอร์ฮอฟนะครับรีบวิ่งหนีออกไปนอกบ้านแล้วก็เข้าทำลายผู้คนที่ยืนขวางทางอยู่โดยที่เขาเนี่ยจับผู้หญิงคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกัน และเมื่อนิกและแฮงค์ที่วิ่งตามบริงเคอร์ฮอฟไปจนเจอกับตัวประกันที่นอนสลบอยู่นิกเนี่ยก็ได้เข้าไปดูตัวประกันใกล้ๆจนเขาเนี่ยไม่ทันระวังแล้วก็ถูกบริงเคอร์ฮอฟที่ยืนอยู่ด้านบนของเขากระโดดลงมาใส่และแฮงค์เนี่ยก็ตัดสินใจเหนี่ยวไกใส่บริงเคอร์ฮอฟจนเขาเนี่ยตายคาที่ก่อนที่แฮงค์นะครับจะเดินเข้าไปดูบริงเคอร์ฮอฟใกล้ๆแล้วก็ได้เห็นตอนที่เขาเนี่ยกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ด้วยตาของตัวเองทำให้แฮงค์เนี่ยสับสนตื่นตระหนกหวาดพะวงกับสิ่งที่เขาเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนแต่นิกเนี่ยก็ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไปอยู่ดีครับ หลังจากนั้นนิกเนี่ยก็ได้กลับไปหาจูเลียตที่บ้านและเธอเนี่ยก็เล่าให้เขาฟังถึงเรื่องผลการตรวจเส้นขนที่เธอได้มาจากคอกม้านั้นซึ่งมันเนี่ยไม่ตรงกับอะไรเลยเหมือนมันเนี่ยหาข้อพิสูจน์อะไรไม่ได้และเธอเนี่ยก็บอกกับนิกขึ้นมาว่า เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเนี่ยเริ่มสงสัยเกี่ยวกับบิ๊กฟุตและถ้าเรื่องเล่าทั้งหมดที่เรารู้มันเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่เป็นเรื่องจริงล่ะ ก่อนที่ EP ที่ 21 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 22 กันเลยนะครับและ EP นี้เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นในกลางดึกคืนนึงแฮงค์นะครับได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายที่เขาเนี่ยได้เจอกับครึ่งปีศาจมาทำให้เขาเนี่ยวิตกกังวลจนต้องมีปืนวางไว้ข้างหัวเตียงของเขาตลอด และพอถึงตอนรุ่งเช้านิกเนี่ยก็ได้ปรึกษากับมอนโดถึงเรื่องที่ตั้งแต่แฮงค์เนี่ยเห็นครึ่งปีศาจก็ไม่เป็นตัวของตัวเองอีกเลยทำให้มอนโดเนี่ยครับบอกกับนิกว่า มันเนี่ยก็เหมือนตอนที่นายเห็นโวก้าครั้งแรกนั่นแหละนายเนี่ยก็รู้สึกเหมือนจะบ้าตอนนี้เนี่ยแฮงค์เองก็รู้สึกแบบนั้นแต่ถ้าโชคดีเดี๋ยวมันเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปนะ และในขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่ ก็ได้มีชายปริศนาอีกคนแอบถ่ายรูปของพวกเขาอยู่ โดยที่เน้นถ่ายนิกไปหลายเฟรมเลยทีเดียวครับ และเมื่อชายปริศนานะครับได้ปริ้นรูปถ่ายและก็ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับนิกเอาไว้ทั้งหมดแล้ว เขานี่ก็ได้โทรศัพท์หาใครบางคนเพื่อบอกกับปลายสายว่า ผมหาเพื่อนของคุณเจอแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะต้องขึ้นเครื่องมาพอร์ตแลนด์แล้ว ทางฝั่งของนิก เขานี่ก็กำลังครุ่นคิดถึงเรื่องของอากิระคิมุระอยู่ ก่อนที่แฮงค์นะครับจะเดินเข้ามาหาเขาด้วยสีหน้าที่อดหลับอดนอนมาหลายวัน และแฮงค์นี่ก็ถามนิกถึงเรื่องของอากิระทำให้นิกนะครับเล่าให้แฮงค์ฟังว่า พวกนั้นเนี่ยเชื่อมโยงเขากับนักสะสมเหรียญที่โดนซ้อมจนตายในฮัมบูร์ก ปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยเป็นพ่อค้าที่ขายเหรียญ3เหรียญให้ซัมเบอร์ทรัมป์ในพอร์ตแลนด์ และเขาเนี่ยก็มีรอยสักของพวกไวกิ้งที่แปลว่าคงกระพันอยู่บนขมับ ส่วนทางฝั่งของอดาลิน เธอนะครับก็เทนมให้กับแมวของเธอ แต่เธอเนี่ยก็ใส่น้ำอะไรสักอย่างที่อยู่ในกล่องเฟียรัสซีไลลงในนั้นด้วยพลางยิ้มให้กับแมวน้อยที่ดื่มมันเข้าไปอย่างพอใจ ขณะเดียวกันอากิระเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงพอร์ตแลนด์เรียบร้อยแล้ว และเขาเนี่ยก็ตรงไปหาชายปริศนาที่แอบถ่ายรูปนี้ก่อนหน้านี้เพื่อถามความคืบหน้าของมาเกซ่า และชายปริศนาเนี่ยก็บอกอากิระถึงเรื่องที่มาเกซ่าเนี่ยเชื่อมโยงกับคดีปล้นร้านเพชร และเขาเนี่ยก็ตามล่าสารวัตรเลนาร์ดซะงั้น อีกทั้งยังพบเหรียญทอง3เหรียญในกระเพาะของผู้ตายนิกกับแฮงค์เนี่ยคือคนที่ทำคดีนี้ และสารวัตรเลนาร์ดคือคนที่มาเกซ่าตามล่า ส่วนมอนโรเป็นช่างทำนาฬิกา และอาจจะเป็นสายข่าวของตำรวจ เพราะงั้นเนี่ยเหรียญคงอยู่ในหนึ่งในคนพวกนี้ และหลังจากชายปริศนาพูดจบ อากิระเนี่ยก็จัดการฆ่าเขาทิ้งอย่างไร้เยื่อใย แล้วก็เดินจากไป โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีผู้หญิงสวมฮู้ดสีดำเข้ามาในห้องนี้ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า คุณอดัม คุณเนี่ยคงเจอบางอย่างที่ไม่เป็นผลดีต่อคุณนัก ส่วนทางฝั่งของจูเลียต เธอเนี่ยก็ได้พบกับอดาลินที่พาแมวมารักษากับเธอ และจู่ๆเนี่ยเธอก็ถูกแมวข่วนเข้าที่มือ โดยที่เธอเนี่ยไม่ทันได้เห็นว่าตาและลิ้นของแมวเนี่ยเปลี่ยนไป ขณะเดียวกันนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้ไปยังที่เกิดเหตุก่อนจะพบศพของอดัม สภาพศพเนี่ยเหมือนถูกเครื่องตัดหญ้าฟันทั่วร่างกาย และภายในห้องมีแต่เสื้อโค้ทที่ด้านในเนี่ยมีกุญแจรถอยู่ทำให้พวกเขาเนี่ยครับไปตรวจรถของอดัม แล้วก็พบกับกล้องจำนวนมาก และเมื่อพวกเขาเนี่ยเอาเมมในกล้องออกมาเปิดดู ก็เจอแต่รูปถ่ายของนิก แฮงค์และมอนโรอยู่ในนั้นเต็มไปหมดทำให้นิกเนี่ยครับรีบโทรศัพท์บอกสารวัตรเลนาร์ดเพื่อให้ระวังตัว ส่วนแฮงค์เนี่ยจะส่งเจ้าหน้าที่คอยคุ้มกันสารวัตรเลนาร์ดเอาไว้ ส่วนทางฝั่งของสารวัตรเลนาร์ดเขาเนี่ยครับกำลังเดินเข้าห้องของเขา แล้วก็พบกับข้าวของที่ถูกรื้อค้นทำให้เขาเนี่ยวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ แล้วก็หยิบปืนขึ้นมาเพื่อเตรียมต่อสู้กับผู้บุกรุก จนกระทั่งเขาเนี่ยครับไปเจอเข้ากับร่างไร้วิญญาณของแม่บ้านของเขาที่นอนเสียชีวิตอยู่ทำให้เขาเนี่ยไม่ทันระวังตัว จนถูกอากิระในเครื่องปีศาจเนี่ยเขาทำร้าย ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นิกเนี่ยโทรศัพท์หาเขาแล้วก็ไม่มีคนรับครับ และเมื่อเลนาร์ดเนี่ยได้ฟื้นขึ้นจากการสลบขึ้นมา อากิระเนี่ยก็เอาแต่ถามเขาถึงเรื่องของเหรียญทั้ง3แต่เขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพวกมันอยู่ไหนทำให้อากิระเนี่ยคิดจะทรมานเขาจนกว่าเขาเนี่ยจะยอมพูดออกมา ไม่นานนักเจ้าหน้าที่คนสนิทของนิกก็ได้มาเคาะประตูห้องของเลนาร์ดแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาเนี่ยก็เลยเรียกให้นิกและแฮงค์มาหาที่คอนโดของเลนาร์ดโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีผู้หญิงสวมฮู้ดสีดำแอบมองพวกเขาอยู่ไม่ไกล และเมื่อทั้ง3นะครับไปถึงห้องของเลนาร์ดก็พบว่าตำรวจอีกคนที่มากับเจ้าหน้าที่คนสนิทถูกทำร้ายอยู่หน้าประตูและเลนาร์ดก็ถูกทำร้ายจนสลบไปอีกทั้งยังมีศพของแม่บ้านนอนจมกองเลือดอยู่ด้วย หลังจากนั้นเลนาร์ดเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นจากการสลบอีกครั้งและเขาเนี่ยก็เล่าให้นิกฟังถึงเรื่องที่อากิระเนี่ยทำร้ายเขาเพื่อตามหาเหรียญ3เหรียญที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยเพราะไม่มีใครรู้ว่าเหรียญอยู่ที่นิกเลยสักคนเดียวครับทำให้เลนาร์ดเนี่ยสั่งให้แฮงก์กับนิกออกค้นหาอากิระทุกซอกทุกมุมในทันที ก่อนที่นิกเนี่ยครับจะไปหามอนโดต่อเพื่อเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังเพื่อให้มอนโดเนี่ยช่วยเขาจับอากิระแบบเป็นๆทำให้พวกเขาเนี่ยช่วยกันหาข้อมูลในหนังสือ grimm ด้วยกันแล้วก็พบกับการใช้หน้าไม้ที่อาบชลาบทั้งหรือยาสลบเอาไว้พอดีพวกเขาเนี่ยก็เลยเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะจับอากิระด้วยกันจนสำเร็จ หลังจากนั้นนิกเนี่ยก็ได้กลับไปหาจูเลียตทำให้นิกเนี่ยครับได้เห็นบาดแผลที่มือของจูเลียตพอดีเธอเนี่ยก็เลยยอมเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องที่เธอเนี่ยถูกแมวของอดาลินข่วนเอาซึ่งนิกนะครับก็กระวนกระวายใจเป็นอย่างมากจนจูเลียตเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมนิกเนี่ยถึงไม่อยากให้เธอยุ่งกับอดาลินมากขนาดนั้นทำให้นิกนะครับตัดสินใจเล่าความจริงทุกอย่างให้จูเลียตเนี่ยฟังทั้งหมดทั้งเรื่องหนังสือภายในรถบ้านของน้ามาลีเรื่องที่พ่อแม่กับน้ามาลีของเขาถูกพวกเวเซนเนี่ยฆ่าตายเรื่องราชวงศ์เจ็ดตระกูลเรื่องคดีต่างๆที่จูเลียตเนี่ยถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องและก็เรื่องที่เขาเนี่ยเป็น grimm แต่จูเลียตเนี่ยก็ช็อกแล้วก็คิดว่านิกเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วซึ่งนิกเนี่ยก็หมดหนทางเลยพาจูเลียตนะครับไปหามอนโดเพื่อให้เธอเนี่ยได้เห็นร่างครึ่งปีศาจของมอนโดต่อหน้าต่อตาของเธอเอง และเมื่อนิกและจูเลียตไปถึงบ้านของมอนโดนิกนะครับก็ได้เล่าสถานการณ์คร่าวๆให้มอนโดเนี่ยได้ฟัง ทำให้เขานะครับรวบรวมสติแล้วก็ทำใจเพื่อกลายร่างต่อหน้าต่อตาของจูเลียตแต่จังหวะที่มอนโดเนี่ยกำลังกลายร่างนั้นเองจูเลียตเนี่ยก็เป็นลมหมดสติลงไปเพราะพิษของอดาลินทำให้นิกเนี่ยครับรีบพาเธอไปส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด ขณะเดียวกันผู้หญิงสวมฮู้ดดำเนี่ยก็ได้เข้าไปในห้องพักของอากิระแล้วก็พบกับรูปแอบถ่ายของนิกกับเพื่อนๆเป็นจำนวนมากแต่เมื่อเธอเนี่ยเดินออกจากห้องพักมาก็ปะทะหน้ากับเจ้าหน้าที่คนสนิทของนิกเข้าพอดีเธอเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องต่อสู้กับเขาก่อนจะหนีเอาตัวรอดไป กลับมาที่ทางฝั่งของนิกในตอนนี้เนี่ยหมอที่รักษาจูเลียตได้บอกนิกถึงเรื่องที่เขาเนี่ยยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมจูเลียตได้เพราะไม่รู้ว่าเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าทำให้นิกนะครับขอให้มอนโดเนี่ยไปตามหาแมวของอดาลินด้วยกันกับเขา แต่แล้วจู่ๆแห่งหนึ่งก็โทรศัพท์มาบอกนิกถึงเรื่องที่เจ้าหน้าที่คนสนิทถูกผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยทำร้ายระหว่างการตรวจสอบห้องของอากิระซึ่งนิกเนี่ยก็ทำแค่รับฟังก่อนจะวางสายไปเพราะตอนนี้เนี่ยเขามีสิ่งที่สำคัญต้องทำมากกว่า แล้วเมื่อนิกและมอนโดเนี่ยครับไปถึงที่ทำงานของจูเลียตทั้งคู่เนี่ยก็ได้เจอเข้ากับแมวของอดาลินที่ถูกขังอยู่ในกรงซึ่งมันเนี่ยก็มีท่าทีดุร้ายและก็พร้อมจะทำร้ายทุกคนที่ขวางหน้าทำให้พวกเขาเนี่ยครับพาแมวไปหาโรซารี่ต่อเพื่อให้เธอเนี่ยตรวจสอบกรงเล็บของมันส่วนนิกเนี่ยก็ออกไปหาอดาลินต่อเพียงลำพัง ส่วนทางฝั่งของแฮงค์เขาเนี่ยกลับเข้าไปในบ้านของตัวเองก่อนจะพบว่าข้าวของเนี่ยถูกรื้อค้นกระจัดกระจายเต็มบ้านทำให้เขาเนี่ยหวาดระแวงถึงสิ่งที่เขาเนี่ยไม่รู้โดยที่เขาเนี่ยไม่ทันสังเกตเห็นผู้หญิงที่สวมฮู้ดดำที่เดินผ่านหลังของเขาไปครับ หลังจากนั้นแฮงค์เนี่ยก็เลยโทรศัพท์บอกเรื่องนี้ให้นิกได้ฟังด้วยท่าทีหวาดผวาในขณะที่นิกเนี่ยกำลังตรวจดูภายในบ้านของอดาลินแต่ก็ไม่พบใครนอกจากชามนมแมวที่ว่างเปล่าครับ ขณะเดียวกันโรซาลี่กับมอนโรเนี่ยก็ได้ทำยาตัวหนึ่งขึ้นมาที่มีไอสีขาวส่งผลให้แมวเนี่ยขยับตัวไม่ได้30นาทีเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้มีเวลาจับมันมาตรวจสอบกรงเล็บแล้วก็น้ำลายของมัน ส่วนทางฝั่งของจูเลียตจู่ๆร่างกายของเธอเนี่ยกระตุกขึ้นมาแล้วก็ลืมตาโพลงแววตาของเธอเนี่ยมีสีดำสนิทอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน กลับมาที่ทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยขับรถไปถึงบ้านของตัวเองแล้วก็หยิบหน้าไม้เตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปในบ้านที่ถูกรื้อค้นไปทั่วบริเวณทำให้เขาเนี่ยแอบหลบซ่อนตัวจนเห็นอากิระกำลังเดินลงมาจากชั้น2ของบ้าน ทันใดนั้นเองนิกเนี่ยก็ตั้งสติเล็งหน้าไม้ยิงใส่อากิระทันทีแต่อากิระเนี่ยก็หลบลูกศรพร้อมกับเข้าโจมตีเขาซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อากิระเนี่ยรู้ว่านิกเป็นกริมการต่อสู้ของนิกกับอากิระเนี่ยก็กินเวลายาวนานครับที่แรกเนี่ยนิกสู้อากิระที่เชี่ยวชาญในการต่อสู้ไม่ได้เลยแต่เมื่อเขาเนี่ยนึกถึงพ่อแม่ของเขาที่ต้องตายไปและอากิระเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยเขาเนี่ยก็ได้ฮึดส่งผลให้เลือดของกริมภายในร่างกายของเขาไหลเวียนจนเขาเนี่ยสู้อากิระจนชนะมาได้อย่างขาดลอย แต่แล้วจู่ๆผู้หญิงสวมฮู้ดดำเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในบ้านทำให้นิกนะครับเข้าต่อสู้กับเธอเพราะคิดว่าเธอเนี่ยเป็นพวกเดียวกันกับอากิระแต่เธอเนี่ยกลับผลักเขาออกแล้วก็ตรงเข้าไปจัดการแทงยาสลบใส่อากิระให้สลบไปทันทีก่อนที่เธอเนี่ยครับจะหันหน้าไปมองนิกแล้วก็พูดขึ้นว่า นิกนิกกี้นี่แม่เอง ทำให้นิกนะครับตกใจแล้วก็งุนงงกับผู้หญิงตรงหน้าเป็นอย่างมากเพราะเขาเนี่ยคิดว่าพ่อแม่ของเขาตายจากไปตั้งนานแล้วและ EP ที่ 22 ก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Grimm ใน EP ที่ 21 แล้วก็ 22 โดยใน 2 EP นี้นะครับก็เป็นตอนจบของซีซั่นที่ 1 กันด้วย และความคิดเห็นของผมหลังจากที่ได้ดูครับผมเนี่ยเซอร์ไพรส์มากที่แม่ของนิกเนี่ยยังไม่ตาย และทำไมเธอเนี่ยถึงโผล่หน้ามาให้นิกเจอ และตำรวจที่ลงบันทึกคดีว่าเจอศพของแม่นิกนั้นคือยังไงกันแน่ อีกทั้งทำไมเธอเนี่ยถึงตามอากิระตั้งแต่ต้นจนจบมาถึงที่บ้านของนิกกันแน่นะ ส่วนจูเลียตนะครับเธอเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป เธอจะหายจากพิษที่อดาลินวางเอาไว้ไหมแถมเธอเนี่ยก็ยังรู้เรื่องทั้งหมดจากนิกอีกแล้วด้วย เธอเนี่ยจะยังอยู่กับนิกเหมือนเดิมไหม ส่วนแฮงค์นี่ก็น่ากังวลมากครับ เขาเนี่ยดูวิตกกังวล แล้วก็หวาดระแวงมาก เหมือนคนเสียสติไปแล้วเลย และเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมรับฟังกันต่อได้ในซีซั่นที่2นะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมนี่ก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์กลุ่มลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ